สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยววัดอรุณราชวราราม หรือวัดแจ้งกันนะคะ ไปกราบสักการะขอพรแต่ละสถานที่ภายในวัดอรุณกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราเดินเข้ามาบริเวณวัดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่โบสถ์น้อยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ไปสักการะขอพรกันค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาภายในโบสถ์น้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปกราบสักการะหลวงพ่อรุ่งมงคลและพระรูปองค์พระเจ้าตากสินมหาราชเสริมสิริมงคลกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลอดพระแท่นพระเจ้าตากกันค่ะ มีความเชื่อกันว่าช่วยล้างอาถรรพ์หนุนดวงและเสริมบารมีค่ะ โดยเราตั้งจิตอธิษฐานค่ะ แล้วขอพรค่ะ แล้วลอดผ่านพระแท่นพระเจ้าตากค่ะ ค่ะ เราตั้งจิตอธิษฐานขอพรแล้วลอดพระแท่นกันนะคะ เสริมสิริมงคลกันค่ะ ค่ะ ลอดพระแท่นเสริมสิริมงคลกันแล้ว เราไปที่วิหารน้อยกันต่อเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาภายในวิหารน้อยกันแล้วนะคะ ค่ะ เรากราบสักการะองค์พระธาตุพระเจดีย์จุฬามณีกันค่ะ เพื่อเสริมสิริมงคลค่ะ ค่ะ มาสักการะขอพรองค์พระณโบสถ์น้อยและวิหารน้อยเสริมสิริมงคลกันได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าพระวิหารของวัดอรุณแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะขอพรองค์พระกันค่ะ บริเวณด้านหน้าพระวิหารก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณค่ะ ที่มีความงดงามและเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปสักการะองค์พระปรางและชมความงดงามบริเวณโดยรอบกันค่ะ องค์พระปรางจะมีสี่ทิศค่ะ องค์ที่ใหญ่ที่สุดจะอยู่ตรงกลางค่ะ ลวดลายของพระปรางจะมีความสวยงามและโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากเลยค่ะ ค่ะบริเวณโดยรอบก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปที่ชั้นหนึ่งกันค่ะ ตรงบริเวณบันไดทางขึ้นก็จะมีตุ๊กตาหินจีนค่ะ อยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันค่ะ บันไดของชั้นหนึ่งก็จะมีทั้งหมดหกขั้นนะคะ ซึ่งจำนวนขั้นของบันไดในแต่ละชั้นก็จะมีความหมายเป็นสิริมงคลค่ะ ชั้นหนึ่งก็จะมีหกขั้นนะคะ ชั้นสองก็จะมีสิบสี่ขั้นค่ะ ชั้นสามก็จะมียี่สิบเอ็ดขั้นค่ะ ชั้นสี่ก็จะมีสิบเจ็ดขั้นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปสักการะและชมความงดงามของพระปรางค์กันค่ะ ค่ะมาสักการะพระปรางค์เสริมความสิริมงคลและชมความงดงามของพระปรางค์ที่วัดอรุณกันได้นะคะ ด้านข้างของพระปรางค์ก็จะเป็นพระอุโบสถค่ะ เดี๋ยวเราไปสักการะขอพรองค์พระณพระอุโบสถกันค่ะ ตรงซุ้มประตูทางเข้าพระอุโบสถก็จะมีองค์ยักษ์สองตนค่ะ ซึ่งเราเรียกกันว่ายักษ์วัดแจ้งค่ะ องค์ยักษ์วัดแจ้งจะมีความศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ มีความเชื่อสักการะขอพรเรื่องโชคลาภและเสริมบารมีค่ะ ค่ะ ถัดมาเราก็จะลอดซุ้มประตูเพื่อที่จะเข้าไปณพระอุโบสถค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราพลาดไม่ได้ค่ะ ซุ้มประตูจะมีลักษณะเป็นพระมหามงกุฎค่ะ หากได้เดินลอดซุ้มประตูนี้แล้วเชื่อกันว่าจะได้รับความเป็นสิริมงคลรอบด้านค่ะ เป็นการสะเดาะเคราะห์ให้ชีวิตดีขึ้นค่ะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศหน้าที่การงานก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นค่ะ เข้ามาจากการลอดซุ้มประตูแล้วก็ถึงบริเวณหน้าพระอุโบสถค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินดูโดยรอบของพระอุโบสถก่อนนะคะ โดยรอบพระอุโบสถก็จะมีตุ๊กตาหินจีนค่ะ จะมีตุ๊กตาหินจีนรูปคนแก่นั่งอยู่บนเก้าอี้บ้าง นั่งอยู่บนม้าบ้างสลับกันไปนะคะ ค่ะ ด้านซ้ายมือนี้ก็จะมีพระพุทธรูปค่ะ ซึ่งประดิษฐานอยู่โดยรอบระเบียงพระอุโบสถค่ะ ซึ่งมีความงดงามมากค่ะ ค่ะ ตรงมุมระเบียงทั้งสี่ทิศก็จะมีฐานค่ะ ซึ่งเป็นรูปน้ำเต้าซ้อนกันค่ะ ตรงฐานก็จะมีองค์เซียนแปดองค์ค่ะ มีความเชื่อมาสักการะขอพรเรื่องโชคลาภและการเงินได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบสักการะขอพรองค์พระประธานภายในพระอุโบสถกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ภายในพระอุโบสถแล้วค่ะ เดี๋ยวเรากราบสักการะขอพรองค์พระประธานเสริมสิริมงคลกันค่ะ ค่ะ มาเที่ยววัดอรุณสักการะองค์พระกันได้นะคะ ลอดพระแท่นล้างอาถรรพ์หนุนดวงเสริมสิริมงคลค่ะ และมาสักการะพระปรางค์ชมความงดงามที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของพระปรางค์ที่วัดอรุณกันได้นะคะ เดินทางก็สะดวกค่ะ ไว้ครั้งหน้าไปเดินเที่ยวด้วยกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ